ยังอยู่ในแบบฝึกหัดที่ หกจุดสี่ นะครับ มาถึงข้อที่สามละโจทย์บอกให้เขียนในรูปจำนวนคละ ก็คือตอนนี้เขามีเศษเกินนะครับ แล้วก็ให้เราแปลงรูปใหม่เป็นจำนวนคละ นะครับ แสดงวิธีทำด้วย แล้วก็ตอบคำถามไว้ข้างล่าง ลองดูโจทย์นะครับ โจทย์เป็นเศษเกิน เขียนเอาไว้ เจ็ด เจ็ดส่วนสาม อย่างนี้นะครับ เวลาเราจะแปลงให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละ วิธีการก็คือ เอาตัวเศษตั้งหารด้วยส่วนนะครับ เศษของเราก็คือ เจ็ด ใช่ไหม เราส่วน สาม นะครับ เจ็ด คิดแบบหารสั้นนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ สาม สอง หก ครับ จากหกไปเจ็ดก็คือเศษอีกหนึ่ง คิดแบบหารสั้นนะ นะครับ สาม สอง หก บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด ฉะนั้นถูกไหม นะครับ สาม หาร เจ็ด ได้สอง เศษหนึ่งนะครับ ดังนั้น เจ็ดส่วนสามจึงเท่ากับ ครับจำนวนเต็มครับที่เราหารออกมาได้ สอง แล้วก็เศษที่เราเหลือครับ เศษหนึ่งส่วนตัวที่เราหารครับ สาม เช็คความถูกต้องอีกทีครับ สามคูณสองได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ดเห็นไหมเท่ากัน ส่วนคือสาม นะครับฉะนั้นถูกต้องแล้วล่ะ เราจะใช้วิธีการหารสั้นนี้เลยนะครับ เอาเจ็ดเข้าไปตั้งหารด้วยสามได้เลย นะครับ แล้วก็ใช้หารสั้นปกติที่เราเรียนมานะครับ คิดหา คำตอบนะครับ ได้จำนวนเต็มเท่าไหร่ ได้เศษเท่าไหร่ แล้วก็มาแปลงให้อยู่ในรูปเศษส่วนจำนวนคละได้ นะฮะ เดี๋ยวข้อสองเราลองทำอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้พอเราสรุปได้แล้ว เราก็เอามาตอบครับ สองครับ เศษหนึ่งส่วนสามนั่นเอง ขอโทษที สองเศษหนึ่งส่วนสาม อ้าว มาดูกันที่ข้อสองช้าๆอีกทีหนึ่ง อย่างนี้เอาอะไรตั้ง เอาอะไรหาร นะครับ เราจะใช้ ยี่สิบสี่ ตั้งถูกไหม ยี่สิบสี่ ถูกข้างบน หารด้วย ห้า ครับผม ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าเกินนะครับ ฉะนั้น ได้แค่สี่ ห้า สี่ ยี่สิบ แล้วก็ยังเหลือ ยี่สิบ นับไปถึง ยี่สิบสี่ นับนิ้วออกก็ได้เนาะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ฉะนั้นเศษอีก สี่ ครับ สรุปได้ด้วย สรุปได้แล้วครับง่ายมาก ดังนั้น นะครับ ยี่สิบสี่ส่วนห้าจึงมีค่าเท่ากับ จำนวนเต็มที่หารได้คือสี่ เศษสี่เศษก็เอามาใส่เศษส่วนก็คือด้วยตัวหาร เช็คครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่นี่ไงครับ ตัวหารตัวเดิม นั้นได้คำตอบมาแล้ว สี่ เศษสี่ส่วน ห้า นะครับทันไหมเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งเอาตัวนี้เป็นตัวหารนะครับยี่สิบสี่ตั้งหารด้วยห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้าไม่ได้นะครับเพราะห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับก็เลยได้ให้ห้า สี่ ยี่สิบ เมื่อยี่สิบแล้วก็ยังขาดอีกสี่ก็คือสี่นี่เป็นตัวเศษนั่นเองครับ ก็จะได้สี่เศษสี่แต่เวลาเราเอามาเขียนเป็นเศษส่วนจำนวนคละเราจะเอาจำนวนเต็มตัวนี้นะครับมาเป็นจำนวนเต็มของจำนวนคละนะครับเศษตัวนี้มาเป็นเศษ นะครับแล้วก็ห้ามาเป็นส่วน ก็จะได้คำตอบออกมา ลองดูอีกข้อต่อไปลองดูข้อต่อไป ข้อที่สามครับ เอาอะไรตั้งเอาอะไรหาร ยี่สิบสามเนาะ หารด้วยหก ครับ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดครับหก สี่ไม่ได้หก สี่ ยี่สิบสี่ได้แค่หก สาม สิบแปด สิบแปดนับต่อไปเลย นับนิ้วสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับเหลืออีกห้า ก็คือเศษห้า สรุปได้เลยครับดังนั้น ยี่สิบสามสรุปเอาโจทย์มาสรุปนะครับยี่สิบสามส่วนหก มันจึงมีค่าเท่ากับจำนวนเต็มสาม เศษห้า ส่วน ส่วนครับส่วนตัวเดียวกันนะส่วนหก ส่วนตัวเดียวกันนะครับเขียนคำตอบ สาม เศษห้า ส่วนหก หก หก อ่ะดูให้เป็นหกแล้วกันเนาะ อ่ะข้อสี่ข้อสี่ ขยับมานิดนึงจะได้มองเห็นข้อสามอยู่นะครับ ข้อสี่ เอาอะไรตั้ง เร็วๆเลยเนาะ สามสิบห้าเอาอะไรหารเอาเก้าหาร เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ได้ยี่สิบเจ็ด นะครับยี่สิบเจ็ดยังคงเศษอีก เก้า สี่ สามสิบหกครับดังนั้นมันจะเศษอีก แปด ครับสรุปได้แล้วครับ ดังนั้น สามสิบห้าส่วนเก้ามันก็จะมีค่าเท่ากับสามครับ จำนวนเต็มสาม จำนวนเต็มสามเศษแปดส่วน เก้าเขียนคำตอบ สาม เศษแปดส่วน เก้า อ่ะมาดูข้อที่สี่ใหญ่กันต่อนะครับ ข้อที่สี่ก็ยังให้เขียนอยู่ในรูปจำนวนคละแต่ครั้งนี้ไม่ต้องแสดงวิธีทำแล้วนะครับ เราจะพยายามคิดในใจเนาะแล้วก็เขียนคำตอบลงไปทันที เราจะรู้อยู่แล้วครับตัวข้างบนตั้งข้างล่างหารฉะนั้นเอาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งเลย นะครับ ทำยังไงนะครับ เอาสี่ไปหารสิบสาม นะครับใช้แม่สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ สามได้สิบสองนะครับ สี่ สี่ได้สิบหกซึ่งเกินนั้น สี่ สาม สิบสองครับสิบสองนับไปจนถึงสิบสามนับได้หนึ่งครับ สี่ สาม สิบสองแล้วก็บวกอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ส่วนด้วย ก็คือสี่นี่แหละครับ เช็คสาม ขอโทษทีสี่ สาม สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม โอเคเนาะ ใช้สูตรคูณแม่สองสำหรับข้อสองนะครับมาที่ข้อสองครับ สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด สอง สิบเป็นยี่สิบ ยี่สิบเกินนะครับฉะนั้นได้สอง เก้า สิบแปด สิบแปดยังขาดอีกหนึ่งถึงจะเป็นสิบเก้า นะครับส่วนด้วยสอง นะใช้สูตรคูณก็คือตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นตัวหารใช่ไหมห้าแล้วครับ ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบ เอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบเอ็ดเกินครับเหลือแค่ห้าสิบ เป็นห้าสิบ จากห้าสิบเป็นห้าสิบเอ็ด ขาดอีกหนึ่ง ก็คือเศษหนึ่งครับส่วนด้วยห้า ใช้แม่เจ็ดนะครับข้อสี่แล้วนะมาข้อสี่แล้ว เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้าเกินครับห้าเกิน อันเจ็ด สี่ ยี่สิบแป ด ยี่สิบแปด ไปอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สามสิบสองครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองนะครับ ขาดอีกสี่ก็คือเศษสี่ นะครับ ส่วนเจ็ด มาที่ข้อห้าเลย ใช้ <coughs> สูตรคูณแม่แปดใช้แปดเป็นตัวหารนะครับ แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด สี่สิบแปดเกินครับ แปด หก สี่สิบแปดไม่ได้งั้นแปด แปด ห้า สี่สิบ สี่สิบ จนถึงสี่สิบสี่ขาดอีกสี่ก็คือเศษอีกสี่ ครับส่วนได้แปด นะครับ ข้อหก ใช้แม่สิบ นะครับสิบหารเก้าสิบสอง สิบเก้า เก้าสิบครับ สิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบไปหาเก้าสิบสองนี่ขาดอีกสองนะครับเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองขาดอีกสองนะ ทันนะ นะครับ ส่วนด้วยสิบเหมือนเดิม แค่นี้เองครับเราก็จะได้คำตอบออกมาอย่าลืมนะครับ ตัวข้างล่างนะครับคือตัวหารนะครับตัวนี้เป็นตัวตั้งนะโอเคคำตอบก็ได้ครบแล้วเนาะ อ่ะให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะหยุดวิดีโอละ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยครับขอบคุณครับ